สวัสดีครับผมเกรทตี้ ฟรีสไตล์วันนี้ผมจะเดินจากท่าเรือวัดเทพลีลาถึงรามคำแหงนะครับ
ถึงหน้ารามนะครับ
ใช่ครับถึงหน้ารามคำแหง
อตอนนี้เกตตี้อยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่ที่ท่าเรือโอซุโบะหรืออิซุโบะหรือท่าเรือวัดเทพลีลานะครับ
เราจะเดินผ่านทางนี้นะครับ ผ่านวัดเทพลีลาเลยนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าถ้าท่านผู้ชมจะไปทางโน้นก็ได้ครับ เหลือตรงสะพานนะครับออกซอยรามสามสิบเก้านะครับ ถ้าตรงนี้ก็จะไปทาง ราม สี่สิบสามนะครับแต่เราจะตรงไปนี้นะครับ อาเกตตี้บอกผู้ชมด้วยนะครับ ว่าไปทางไหนได้บ้างนะครับ
ไปทางนี้แล้วก็เลี้ยวไปทางนู้นก็จะเจอ
ทางนี้ก็ได้นะครับ
ไปตรงก็ได้
ตรงก็ได้นะครับ
ไปฝั่งนี้ก็ได้
ถ้าไปทางซ้ายนี่ไปทางไหนครับ
ไปซอยสี่สิบเอ็ด
ซอยสี่สิบเอ็ด
ตรงนู้นซอยสามเก้าส่วนตรงนี้แยกซอยสี่เอ็ดนะครับ จะมีช่องเล็กๆอยู่
อ๋อไปทางนี้ก็ได้นะครับโรงเรียนเด็กนะฮะโรงเรียนประถมนะครับ
ในช่วง สามสี่ วันข้างหน้านี้ ก็จะมีพระเถระ ระดับผู้บริหารหรือ ผู้ที่ได้ รับมอบหมายจาก
ตอนนี้เราเดินทะลุวัดนะครับ
ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงห้าสิบนะครับ
อ๋อเจ็ดโมงห้าสิบเอ็ดนะครับ นาฬิกาบอกนะครับ
แตงตรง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 แตงแตงตรงแตงตรงแตงตรง อะไรครับ นี่คืออะไรครับ แตง โอ้ my god
อ่ะเกตตี้มาดูเซียนดำก่อนก็ได้นะครับ
อุ้ยว่อนเลย
โอ้เซียนดำเซียนดำ
เงาผมไม่เคยถ่ายนานเลยนะครับเจ๊ต้องปุ๊บปุ้ยปุ๊บปุ้ยปุ๊บปุ้ย
โอ้เซียนดำเซียนดำ
ผมไม่เคยถ่ายนานเลยนะครับปุ๊บปุ้ยเจ๊ต้องปุ๊บปุ้ยปุ๊บปุ้ยปุ๊บปุ้ย
อ่ะ คราวนี้ไปเลยครับไปเลย เพราะว่าเราจะ แนะนำผู้ชมว่าเดินจากท่าเรือไปหน้ารามเดินยังไงนะครับ ครับ อ่าตรงไปก็ได้นะครับออกซ้ายออกขวาได้หมดนะครับออกซ้ายเป็นสี่สิบเอ็ดออกขวาเป็นสามสิบเก้านะครับ
ว่าจะไปทางนี้หรือว่าไปทางนี้ครับ
แต่ไปทางนี้เราจะซื้อดอกไม้ก่อนนะครับ ออกทางประตูใหญ่เลยนะครับประตูวัดนะครับ
ใช่ครับประตูใหญ่แต่ประตูใหญ่มีสองมีสองประตูนะครับประตูนู้นก็ได้ครับ
ช่วงนี้ช่วงนี้ในวัดก็จะเตรียมงานวันออกพรรษานะครับ
อันนี้คือรถเข็นเสี่ยงดำที่เข้ามานั่งนะครับ ไปดูได้เลยนะครับ อาจจะคลิปเก่าหน่อยนะครับ
ตอนนี้เราออกประตูวัดแล้วนะครับ
คลิปเกตตี้ฟรีสไตล์นะครับ
ก็จะกลายเป็นซอยรามคำแหงสามสิบเก้านะครับ
ใช่ครับ
เมื่อกี้เราจะเดินไปตรงนั้นก็ได้นะครับตรงนั้นนะครับไปท่าเรือนะครับ
เดี๋ยวเราไป
นี่คือซอยรามสามสิบเก้านะครับ พอดีแม่บอกให้ซื้อดอกไม้ด้วยนะครับ
นี่ครับ
โอ้ละร้านนี้ขายดีตลอดเลยนะครับ
สองคนแม่ลูกเป็นพ่อลูกเนาะ
อ่ะคราวนี้ดอกไม้นะครับตรงนี้ครับ อาถือให้หน่อยครับ ซื้อดอกไม้นะครับ
ป้าขอได้แบงค์ยี่สิบร้อยหนึ่งครับ
เป็นสี่พวงนะครับเท่าไหร่ครับ
สี่สิบค่ะ
ดอกไม้ขายทุกวันเหรอครับ
ขายทุกวันค่ะ ครับ
อ่ะไปเลยครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับใส่บาตรนะครับหน้าวัดนะครับ เมื่อกี้ประตูวัดใหญ่คราวนี้ประตูวัดเล็กนะครับ อ๋อถ้าเลี้ยวซ้ายก็เป็นซอยรถสองแถวแดงนะครับ ซอยรามคำแหงสี่สิบเอ็ดนะครับ แต่เราจะตรงไปนะครับ เดินไปด้านข้างของโรงเรียน เทพลีลานะครับโรงเรียนมัธยมนะครับ หาตรงไปเลยครับ
ไม่ได้จ่ายตังค์เลย
บริเวณนี้ก็ขายสังฆทานนะครับ คนที่มาทำบุญที่วัดนะครับ เกตตี้บอกผู้ชมหน่อยครับว่ารั้วสี ส้มๆขาวๆนี่คือรั้วของโรงเรียนอะไรครับ
รั้วของโรงเรียนเทพลีลานะครับไม่ใช่โรงเรียนวัดเทพลีลา
ครับ
ตอนนี้ ใกล้ถึงปากซอยสามเก้าแล้วนะครับ
อ๋อตรงนี้คือประตูด้านข้างนะครับ ของโรงเรียนนะครับ แต่ก็ปิดไว้นะครับช่วงนี้ครับ
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่นักเรียนก็จะเข้าประตูด้านหน้านะครับ ตอนนี้เราถึงถนนใหญ่แล้วนะครับถนนรามคำแหงนะครับ ฝั่งโน้นก็เป็นมหาลัยรามคำแหงครับ ออกมาตรงนี้ก็จะเดิน ยากหน่อยนะครับมีสะพานลอยนะครับ
ตอนนี้ถึงปากซอยสามเก้าแล้วนะครับ
ตรงนั้นเขาเรียกว่าสามแยกนะครับสามแยกวัดเทพลีลานะครับปากซอยรามคำแหงสามสิบเก้านะครับ
ถึงรามคำแหงแล้วนะครับ
ถึงหรือยังครับ
ถึงแล้วครับรามคำแหงเรานะครับ
อ่าคราวนี้เราจะไปกิดปิดคลิปหน้าโรงเรียนนะครับตรงนี้ครับ เดินจริงๆแบบไม่แวะตรงไหนก็ประมาณเจ็ดนาทีนะครับ จากจากหน้าโรงเรียนจนถึง ท่าเรือเทพลีลานะครับอาเกตตี้ครับ เกตตี้บอกลาผู้ชมเลยครับ
ผมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ เดินจากท่าเรือวัดเทพจนถึงโรงเรียนเทพลีลาครับถนนใหญ่นะครับ ถนนรามคำแหงนะครับ โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกตตี้ฟรีสไตล์ด้วยนะครับ